สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงกัน เป็นกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งจริงๆพิมพ์นี้พระชุดนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละ ใน EP 139 และ 140 พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ใน EP 140 แต่องค์นั้นสภาพไม่ดีเท่านี้ แต่จะเป็นพระที่ถือว่าดูง่ายแล้วกัน เราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งองค์นี้ถือว่าเป็นสภาพที่ดีที่สุด พิมพ์สำหรับพิมพ์นี้เท่าที่ผมเจอแล้วกัน เราจะมาดูเราจะมาศึกษาด้วยกัน ซึ่ง EP 140 ที่ผมเคยทำให้ดูองค์นี้ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ก็เลยเอามาทำให้ดูก่อน ถ้าเอาองค์นี้มาให้ดู ก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะดูยากอย่างนี้ เลยเอาองค์นี้มาทำคลิปให้ดูก่อน องค์นี้เนื้อต่างๆ พวกว่านดอกมะขามหรืออะไรต่างๆ ถือว่าดูง่ายอยู่ คาบกุคาบนวลกุที่เขาพูดกัน ก็ถือว่าดูง่ายอย่างนี้เลยเอาองค์นี้มาให้ดูกัน มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งพระองค์นี้ ตามที่เจ้าของเดิมที่เขาเล่าให้ฟังก็คือเป็นพระที่ได้จากที่สูง ผมก็เคยถามกับพวกครูบาอาจารย์ที่เคยเล่นด้วยกันนะ ก็เคยบอกว่าถ้าเขาบอกที่สูงก็น่าจะเป็นพวกคอเจดีย์เหลี่ยมเจดีย์หรืออะไรต่างๆ เพราะตอนซื้อก็ไม่ได้ถามเขาละเอียดละเอียดว่าเจดีย์ไหนหรืออะไรต่างๆ ก็เลยมองในแง่ว่าเรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าพระแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพระแท้นั่นแหละ เรามาดูเรามาศึกษาแต่ถ้าจะบอกว่ามีพิมพ์อยู่ในหนังสือไหมผมมองคือไม่มีหรอก เป็นพระที่หน้าใหม่ของวงการหรืออะไร เราจะมาดูเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงลักษณะของพระสภาพ ถือว่าสภาพดีสภาพเดิมๆอย่างนี้ เราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เป็นพระที่ได้จากที่สูงที่เคยถามผมเคยถามก็คือเขาบอกว่าเป็นพระที่กองอยู่จากที่สูงเขาก็พูดแค่นี้เพราะคนที่แนะนำให้รู้จักคนนี้ เขาก็บอกว่าไม่ให้ถามเยอะเดี๋ยวมันตื่นหรืออะไรอย่างนี้ เพราะพวกนี้ก็คือมอง เขาอยากขายเขาก็ขายอ่ะไม่อยากขายก็ไม่ขายเพราะพวกนี้ก็คือ เป็นพระที่ขึ้นเขาได้มานานแล้วคนที่พาผมซื้อเขาก็เจอนานแล้วแต่เขาซื้อไม่ได้เพราะเขาไม่ขาย มันตามอารมณ์เขาอย่างนี้ คนพาซื้อก็ไม่อยากให้ผมถามเยอะเดี๋ยว เปลี่ยนใจไม่ขายให้เพราะคนนี้ก็คือตามอารมณ์เขาอยากขายเขาก็ขายพอใจเขาก็ขายราคาก็คือ ไม่ต้องพูดถึงอ่ะเขาพูดบอกถ้ามันอยากขายมันก็ขายถูกหรือแพงมันนั่นแต่เท่าที่เจอก็คือ ถูกมันไม่ขายเลย ถามเยอะๆมันก็เก็บผ้ากลับเลยมันเขาพูดอย่างนี้ แล้วเขาถามก็ไม่ให้ถามไม่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ขายให้เราจะมาดูมาอะไรกัน รายละเอียดต่างๆก็ได้แค่นี้ เรามาดูแต่ผมมองคือ รายละเอียดเราค่อยหาทีหลังหรืออะไรแต่ก่อน แต่หายังไงก็หาไม่ได้อย่างนี้ ก็เลยเอาพวกนี้มาให้ดูและราคาก็คือมองอย่างเงี้ยว่า ก็ถือว่าแพงอยู่เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระ ของกำแพงแล้วกันกำแพงเพชร แต่กุเราไม่รู้ถือว่าเป็นการเรียนรู้หรืออะไรต่างๆข้อมูลก็คือ ค่อยว่ากันค่อยหากันทีหลังผมก็หาเป็น10 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ เรามาดูเรามาศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นพระ กำแพงซุ้มกอ ลักษณะอย่างนี้ผมมองคือ เป็นลา น่าจะเป็นลาอย่างนี้ดำๆแบบนี้ น่าจะเป็นลาเรามาดูเรามาศึกษาเพราะพวกนี้แต่ถ้าลาก็จะแตกต่างกันกับเท่าที่เคยเห็น ที่เขาบอกกันลาก็ให้เหมือนละใบผักชีหรืออะไรอย่างนี้ เรามาเรียนรู้มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งภาพพวกนี้ มองในแง่ว่า เราดูเราศึกษา การเรียนรู้หรืออะไรต่างๆผมก็ต้องออกตัวก่อนพระพวกนี้ ผมเล่นพระ วาระอายุธรรมชาติของพระเป็นอันดับแรก รองลงมาก็คือเนื้อสุดท้ายคือพิมพ์ เรามาดูพิมพ์เพราะ ตามที่ผมเคยคุยกับครูบาอาจารย์พวกเล่นเขาก่อนก็บอกว่าพระเอาหาพระแท้ให้ได้ก่อน ส่วน พิมพ์ตำแหน่งหรืออะไรต่างๆค่อยว่ากันทีหลัง เพราะพวกนี้ เราไม่รู้หรอกว่าพระแท้พระแต่ละกุ มีพิมพ์อะไรบ้างเพราะพวกพิมพ์ ที่ผมเอาให้สุดท้าย มันก็ขัดกันกับปัจจุบันที่เขาพูดกัน เล่นพระ ให้ดูพิมพ์อันดับแรกอย่าลงเนื้อเขาก็พูดกันถ้าใครคนลงเนื้อมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ แต่เราไม่รู้ว่าพิมพ์มีพิมพ์อะไรบ้าง แต่ตัวหนึ่งเราก็ต้อง คิดเสมอว่าเมื่อเรารู้พิมพ์แล้ว เราก็ยึดถือพิมพ์เป็นอันดับแรก เพราะ พระ มีแม่พิมพ์ ถ้า พิมพ์ไม่ถูกต้องหรืออะไรเราก็ต้องดูก่อน เป็นการเปลี่ยนแปลงจากการถอดพิมพ์ไหมหรืออะไรไหม เราดูถอดพิมพ์ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนขณะที่ทำไหมหรือมาถอดทีหลัง พวกนี้เราก็ต้องเอาธรรมชาติมาดูมาศึกษา เกี่ยวกับพระนั้นๆเนี่ยเราดูธรรมชาติ ถอดพิมพ์เกิดจากการทำพระปลอมหรือเกิดจากการขบวนการผลิต เราดูเราศึกษาอย่างนั้นลักษณะของเนื้อพระ ที่มองอย่างนี้ว่าถ้าเทียบกันกับองค์ในคลิป 140 ที่ผมเคยทำคลิปให้แล้วลักษณะของเนื้อพระองค์นี้ผมมองคือเป็นพระที่สภาพสมบูรณ์ ถ้ามีผิวมีเปลือกอยู่องค์นี้ ก็ถือว่าจะดีแต่องค์นี้ผมมองคือ น่าจะเป็นพระที่ยังไม่มีผิวไม่มีเปลือกเลย พวกนี้ก็คือขบวนการผลิตเราไม่รู้ว่า เผาแบบไหน ที่จะยังมีเปลือกเผาแบบไหน ไม่มีเปลือกแบบนี้ เราดูเพราะผมมองคือพระ แบบนี้ผมก็ดูเป็นสภาพเดิมๆเลยตั้งแต่เผาขึ้นมาแต่ขบวนการเผาเราไม่รู้ว่า พระกุพระเนื้อดินเผาอะเขาเผายังไง เผาเพียงแต่รู้ว่าพระกำแพงเพชรเผาไฟอ่อน ถ้าคนไหนที่ได้ดูพระซุ้มกอ ดำที่ผมเคยทำคลิปให้ดูบอกว่าเป็นกุใหม่ของวัดบรมธาตุเราก็จะเห็นผิวพระหรือพวก หลายๆองค์เนี่ยเราก็จะเห็นผิวพระไม่เหมือนแบบนี้แต่แบบนี้ผมมองก็คือเป็นการเผาอีกอย่างหนึ่งเผาไฟเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ โดยส่วนตัวเราก็คาดคะเนลักษณะผิวแบบนี้น่าจะเป็นผิวเดิมๆยังไม่ได้กระเทาะเหมือนกับ คลิป140ที่ผมเคยทำให้ดู นั่นก็คือเป็นลักษณะของพระที่กระเทาะอย่างนี้ คราบนวลกุที่เราพูดกันที่บอกเป็นสีเทาถ้าโดนจับโดนอะไร พวกเหงื่อพวกอะไรเข้าไป ก็จะเห็นอย่างนี้ ลักษณะของคราบนวลกุที่เขาบอกเป็นสีเทา เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกันนี่แหละว่าเป็นยังไงอย่างนี้ที่เขาบอกคราบนวลกุของ ฝั่งทุ่งเศรษฐีจะเป็นสีเทาเราก็เรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันสภาพของพระพวกนี้ เราดูเราศึกษา ตัวตามร่องลึกๆอย่างนี้ เป็นพระกำแพงซุ้มกอ องค์นี้ถือว่าสวยสภาพเดิมๆอยู่ตามซอกแขนที่เขาบอก ลึก แต่ถ้าดูจริงๆลึกขนาดไหน เราดูเราศึกษาลักษณะของพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เป็นพระตามที่เขาพูดคนแบ่งให้ก็บอกเป็นพระที่ได้จากที่สูง เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพิมพ์เดียวกันกับที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ที่140แต่องค์นั้นเป็นพระที่ผิวเปิดถือว่าดูง่ายแต่องค์นี้ ผิวยังไม่เปิดเราจะมองเห็นว่านดอกมะขามหรืออะไรต่างๆค่อนข้างจะยาก เรามาดู มาศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงลักษณะของพวกคราบหนวด โดยส่วนตัวผมมองลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือลาลักษณะของลาที่เกิดขึ้น ว่าเป็นยังไงยังไง ได้อาจจะแตกต่างกันกับที่เราเคยเห็นอยู่ในหนังสือที่เขาพูดกัน คราบลาให้เหมือนกับรากผักชีแต่ถ้าเราดูออกจากองค์จริงลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือพระองค์นี้ คราบนวลกุต่างๆเรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระที่ ถือว่าสภาพดีที่ผิวยังไม่เปิดยังไม่อะไรเลย ด้านหลังเรามาขยายดูกันว่าเป็นยังไง คราบนวลกุต่างๆเราก็จะเห็น ลักษณะของพระ กำแพงซุ้มกอ เป็นพระที่ตามที่คนที่แบ่งให้ก็บอกว่าพระได้จากที่สูง ที่สูงก็คือมองในแง่ว่า น่าจะเป็นพวกคอเจดีย์หรืออะไรเพราะรายละเอียดต่างๆคนที่ให้ข้อมูลเจ้าของจริงๆคนที่เขาได้มาคนที่ผมซื้อมาจริงๆ เขาก็ไม่บอกเขาบอกแต่เพียงแต่ได้จากที่สูงเพราะเราก็มองในแง่ว่า ถามเยอะๆ เพราะคนที่แนะนำให้รู้จักเขาก็บอกคนนี้อย่าไปถามมันเยอะ อารมณ์มันแล้วแต่เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจมันไม่ขายให้อย่างนี้ ที่คนบอกเขาบอกเดี๋ยวมันตื่นมันอะไรมันไม่ขายให้เราก็มองนี่ว่าถ้าพระไม่ดีก็ไม่อะไร เขาซื้อมาจากคนที่ได้มาไม่ดี อาจจะเป็นคนถ้าเรามองยุคก่อน เจาะเจดีย์หรืออะไรอย่างนี้ เขาก็ไม่บอกกันไม่อะไรอยู่แล้วโดยส่วนตัวผมมองพวกนั้นมันก็ปิดกันอยู่แล้ว เขาก็ไม่พูดกันถ้าเขาเปลี่ยนใจเขาไม่ขายให้เฉยๆเพราะคนที่แนะนำให้ไปซื้อ เขาก็บอกเขาเห็นพระพวกนี้นานแล้วแต่ เขาซื้อไม่ได้เพราะมันไม่ขายราคาที่เขาพอมีกำลังอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันนี่คาบอย่างนี้ เขาเรียกว่าคาบนวลกุหรือคาบกุหรืออะไรก็แล้วแต่เราดูเราศึกษาลักษณะของพวกนี้ เรามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกัน แต่ผมมองคือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ขอให้เป็นพระแท้หรือเป็นลักษณะของคาบที่แท้ ชื่อเราแล้วแต่จะเรียก เราดูเพราะผมเคยคุยกับพวกที่เล่นลึกๆบางครั้งเราถามบอกว่าตรงนี้เรียกอะไรอาจารย์ ก็บอกไม่รู้อย่างนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรไหนดูแล้วกัน แบบนี้มันเป็นพระแท้ก็พูดแค่นั้นแต่ถ้าเราถามบอกแบบนี้แบบนั้น ในหนังสือเขาพูดอย่างนั้น แต่ละคนที่เขียนหนังสือก็เรียกไม่เหมือนกัน เราก็ไม่รู้จะเรียกอะไรอย่างนี้ เพราะพวกนี้ผมก็มองขอให้เป็นพระแท้ เรียกมันแล้วแต่คนว่าจะเรียกอะไรเหมือนเราเรียกชื่อคนนั่นแหละ คนนี้หน้าตาอย่างนี้อย่างนี้ เราดูเราศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เป็นพระที่ได้จากที่สูงแล้วกันจุดสังเกตต่างๆแต่มองในแง่ว่า พิมพ์นี้แหละ พระชุดนี้ผมก็เคยได้ เป็นพระที่สภาพที่ก็บอกเป็นพระที่ คนขุดเขาได้ แถวแถววัดพิกุลก็มี วัดพิกุล เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงด้านขอบนี่เอกลักษณ์ของพระ พิมพ์ใหญ่เราก็จะเห็นเหลี่ยมการตัดการอะไรการตัดจากข้างหน้ามาข้างหลัง ลักษณะการตัดเราก็จะเห็น จากตัดการตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าลักษณะการตัดมุมการตัด ข้างหน้ามาข้างหลังก็คือ หน้าจะใหญ่หลังจะเล็กหรือบานออกไม่ได้ตัดตรงๆเพราะ เขาเรียกว่ารอยตัดตอกตัดแต่ผมมองคือจริงๆแล้วก็คงเป็นของเป็นคมเป็นมีดเป็นอะไรนี่แหละ ตอกที่เหลามาคมๆ เหลามาบางๆผมมองคือคงไม่สามารถที่จะ ตัดพวกนี้ได้ที่หนาๆได้ ลักษณะของคาบนวลกุคาบกุต่างๆเราก็จะเห็นสีเหลืองๆหรืออะไรต่างๆอย่างนี้ ถือว่าเรียนรู้มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระของ กำแพงเพชร ครับพวกนี้เป็นพิมพ์กำแพงซุ้มกอ คนที่เคยแบ่งให้ผมก็บอกว่าเป็นพระที่ได้จากที่สูง นี่ครับ นวลเทานวลกุหรืออะไรต่างๆเราดูเราศึกษาว่าเป็นยังไง ที่เขาบอกถ้าเป็นของฝั่งทุ่งเศรษฐีจะเป็นสีเทาลักษณะที่เทาผมก็มองคือเป็นแบบนี้ เราดูเราศึกษาดูหลายๆมุม นี่ลักษณะต่างๆตัวไป เป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ซึ่งพระชุดนี้ผมเคยทำคลิปแล้วแหละ ในคลิป 140 139 อย่างนี้เป็นพระชุดเดียวกันกับหรือแม้กระทั่ง 46-66 47-66 อย่างนี้ก็เป็นพระชุดเดียวกัน เพราะชุดนี้ผมซื้อมาหลายองค์เหมือนกัน เพื่อเอามาดูพิมพ์เพราะพระมีหลายพิมพ์ แต่พวกวาระอายุพวกอะไรต่างๆก็จะคล้ายๆกัน ผมซื้อมาหลายพิมพ์ หลายองค์เอามาดูเพื่อมาศึกษา เพราะถือว่า เอามาเรียนรู้เนี่ยเพราะการเล่นพระผมก็มองคือผมเล่นพระ ดูวาระอายุอันดับแรกลองลงมาคือเนื้อนี่พวกนี้ลักษณะของเนื้อผมมองคือเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อว่านผสมเกสรที่ครูบาอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเนื้อแบบนี้ซื้อแพงได้อย่างนี้ ราคาที่เราซื้อมา แพงไหมแพงไม่ใช่ซื้อแบบพระเกหรืออะไรพระหลุดหรืออะไร เราซื้อมาแพงแต่ไม่เต็มเหมือนกับที่เซียนเขาพูดกัน พระสมกอซื้อ เท่านั้นเท่านี้ราคาแพงๆแต่เราไม่ซื้อถึงขนาดนั้น เพราะพระกลุ่มนี้ผมมองคือผมซื้อก็คือเพื่อรู้จัก อยากรู้จักกับพวกนี้เพราะผมมองกลุ่มนี้ เป็นคนที่หาพระเก่ง เราอยากรู้จักเขาอยากได้พระเห็นพระเป็นคนแรกๆอย่างนี้ เราก็ต้องซื้อแพงเพื่อที่จะแสดงพลัง เมื่อเขาเห็นพระเขาก็จะได้เอามาให้เราเห็นเพราะพวกนี้ มุมมองความคิดของผมก็คือพระ ทุกคนดูเป็นดูเก่งกันทั้งนั้นแหละแต่สำคัญคือใครจะเห็นพระเป็นคนแรก เราอยากเห็นพระเป็นคนแรกอย่างนี้ เราก็ซื้อแพงหน่อยเพื่อที่จะ ให้รู้จักเขาให้เห็นพระเป็นคนแรกได้เลือกพระเป็นคนแรกอย่างนี้ ลักษณะมุมมองความคิดผมแต่ถ้าเราบอกว่า ซื้อพระจะต้องซื้อตามพิมพ์ตามหนังสือที่เขาพูดกันองค์ดาราหรืออะไรนั่นมันก็คือคนละอย่างคนละมุมมองการเล่นกับผมถ้าเล่นแบบผมก็คือ ที่เขาเตือนกันมีเงินเท่าไหร่ไม่พอซื้อ เราก็ดูแล้วแต่ หรือบางคนก็คือมองง่ายๆว่าแท้ แท้คนเดียวทุกวันนี้เขาอาจจะพูดอย่างนี้แต่เรามองนี่ว่าเราเล่นในเชิงอนุรักษ์ ในเชิงพุทธคุณ เอามาถ้าขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราศึกษาเรียนรู้ไปเก็บไป เผื่อมีคนที่มีแนวความคิดกับเรากล้าซื้อในมุมมอง พอเรามีกำไรบ้างอย่างนี้ เราก็แบ่งให้เพื่อที่จะขยาย กลุ่มเล่นที่ผมซื้อมาหลายๆพิมพ์ หลายๆอันเพื่อเอามาศึกษาเพราะพระผมมองคือ ที่เขาลงหนังสือกันเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ ผมมองคือพระถ้าเราพูดกัน สร้างเท่ากับพระธรรมขันธ์ 84,000 องค์ พิมพ์เดียว คงทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น อย่างน้อยก็ต้องมีพิมพ์สมมุติว่ามีพิมพ์ตัวผู้ตัวเดียว ก็อาจจะถอดออกมาหลายพิมพ์การถอด ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรบ้างอย่างนี้หรือแกะขึ้นมาหลายๆตัวผู้หลายๆองค์ หลายๆพิมพ์อย่างนี้ มันก็คงมีหลายพิมพ์เพราะแม่พิมพ์ถ้าเรามองยุคก่อนแม่พิมพ์น่าจะเป็นดิน ก็คงจะ แม่พิมพ์ตัวหนึ่งใช้ได้ไม่เยอะ ก็ต้องหลักร้อยหลักอะไรแล้วแต่เพราะพวกนี้เราไม่รู้เราก็เดา คาดคะเนไปว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เป็นองค์ที่ถือว่าสวยที่สุด ที่ผมซื้อได้บอกในแง่ว่าในพระชุดนี้ เรามาดูเรามาศึกษากันว่าเป็นยังไง